สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับจะมานำเสนอเป็นตัว ล้อ Cosmic นะครับข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นล้อลาย อาร์ เอส นะครับ เป็นสเปคหกรูเลยนะครับผมเป็นสเปคที่หุบที่สุดในรุ่นนะครับหกรู จะเป็นเก้านิ้วครึ่งนะครับข้างหน้า ข้างหลังจะเป็นสิบนิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเจาะใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูล้อเก้านิ้วครึ่งออฟสามสิบนะเห็นออฟเซ็ตไหมครับ ออฟเซ็ตสามสิบนะครับตัวนี้ โคตรหุบเลยนะครับ หุบมากๆนะครับ เก้านิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาดูสิบนิ้วครึ่งนะ ตัวนี้สิบนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตเท่าไหร่รู้ไหมครับห้าสิบโคตรหุบของโคตรหุบเลยนะครับสิบนิ้วครึ่งสเปคนี้ไม่ล้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเจาะล้อ ทีละตัวให้ชมเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ให้ดู มิติทั้งหน้าและหลังก่อนนะครับว่ามิติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูทรงเอ่อมุมนี้ดีกว่า ด้านซ้ายมือนะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเก้านิ้วครึ่งนะครับ ส่วนด้านขวาตัวนี้จะเป็นสิบนิ้วครึ่งนะครับผม มิติด้านหน้าจะมีการยกมากกว่านะครับด้านหลังก็จะ มีออฟเซ็ตออกมาประมาณสองนิ้วนะครับก้านจะตรงกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูล้อเก้านิ้วก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นล้อสเปคเก้านิ้วครึ่งออฟสามสิบนะครับเป็นลาย อาร์ เอส นะครับ เป็นสีดำเงานะ เป็นสีดำเงาเลยนะครับผม แล้วก็มีการ milling ขอบเป็น Cosmic Racing นะครับ ขอบจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรไม่มีออฟเลยนะครับตรงเนี้ย แทบจะไม่มีออฟนะ แต่ข้างหน้าจะเป็นความหนาตรงนี้นะ ความหนาตรงนี้อยู่ประมาณนิ้วหนึ่งเลยนะตรงเนี้ย แต่ออฟที่มันออกมาตรงเนี้ยนิดเดียวเองอะ ประมาณเซนครึ่งเซนเดียวนะครับ ออฟเซ็ตหนึ่งเซนนะครับแต่ก้านจะยกนะ มิติตัวนี้ก้านจะยกมากๆเลยนะครับ สวยมากๆนะยกสวยอยู่นะ ยกเห็นไหม เก้านิ้วครึ่งนะครับออฟสามสิบ โอเคต่อไปมาดูสิบนิ้วครึ่งนะ สิบนิ้วครึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับออฟเซ็ตต่างกันเห็นๆนะครับก้านจะเป็นก้านตรงเลยนะครับจะไม่ยกนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย เป็น สีดำเงาเหมือนกันนะครับ มิติขอบออฟเซ็ตตรงเนี้ย ประมาณสองนิ้วนะครับ ประมาณสองนิ้วนะ ตรงนี้มีความหนาเท่ากันนะครับคือหนึ่งนิ้ว ความหนาหนึ่งนิ้วนะครับมีการ milling ขอบทั้งคู่เหมือนกันนะครับ Cosmic Racing นะครับ ก้านก็จะเป็นก้านตรงนะเห็นไหม ก้านตรงเลยนะครับ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ iPhone ถ่ายนะ หากล้องหากล้องไม่อยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้ สวยมากๆนะ อันนี้จะเป็นสเปคขอบ สิบแปด หน้า เก้า นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบ ข้างหลัง สิบ นิ้วครึ่ง ออฟ ห้าสิบ เลยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปว่าผมจะใส่รถอะไรนะ แต่สเปคเนี้ยไม่ล้นเลยนะครับ รัดด้วยยาง Nazz นะ หนึ่งเก้า เอ้ย สองห้าห้าห้าสิบ นะครับ ยาง soft นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Nazz DS1 สองห้าห้าห้าสิบ ดูล้อโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมลอง ลองยกดู ก็อุ้ย อันนี้หนักใช้ได้เหมือนกันนะ หนักเลยนะ มีน้ำหนักเหมือนกันนะเนี่ย จะมีสติกเกอร์นะครับ เห็นไหมเอ่ย RTS นะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับกับตัว ล้อ Cosmic Line ตัวนี้นะครับ RTS นะครับ เป็นสเปคที่โคตรหุบนะ หุบที่สุดแล้ว นี่ล้อหลังนะครับ กว้าง สิบ นิ้วครึ่ง ออฟ ห้าสิบ นะครับ ส่วนนี้ล้อหน้า เก้า นิ้วครึ่งนะครับ ออฟ สามสิบ ทรงหลังจะประมาณนี้ เป็นรถคอกนะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ทรงหน้าจะประมาณนี้ เดิมๆนะ คันนี้ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่มีมุมให้ถ่ายจริงๆนะ สวยมากๆนะ มันแคบนะ มุมติดรถนะครับ ถ่ายไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวผมพาไปดูมุมกว้างดีกว่า เรามาดูกันที่เรามาดูกันที่ตัวล้อก่อนนะครับ ตัวล้อเนี่ยจะเป็น Cosmic แท้ RTS นะครับ ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า นิ้วครึ่ง หลัง สิบ นิ้วครึ่งนะครับ ออฟ สามสิบ ออฟ ห้าสิบ นะครับ ล้อไม่ล้นเลยนะ สวยมากๆนะ ตอนนี้ก็กำลัง ขยับดูนะครับว่ามันมีเสียงดังติดอะไรหลังเบรกหลังล้อหรือเปล่านะครับเพราะว่า ล้อมันหุบมากๆเลยนะข้างในมันชิดมากๆนะครับ สวยมากๆ สเปคนี้ใส่ได้เลยนะครับตำรวจไม่จับแน่นอนแทบจะไม่ล้นเลย ก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจลองสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ ใช้ iPhone ถ่ายนะวันนี้ ไปละ ส่งได้ละ ก็เสร็จเรียบร้อยนะ รูปมันไม่มันมืดอะแล้วก็ผมไม่ได้เอากล้องมาก็ใช้ iPhone ถ่ายไปก่อนละกันนะครับ ผมว่า ก็ได้อยู่นะทรงสวยมากๆนะครับ ขอทวนอีกทีหนึ่งนะครับขอบสิบแปดนิ้วกว้างเก้านิ้วครึ่งหลังสิบนิ้วครึ่งนะครับ ออฟเซ็ตหน้าสามสิบหลังห้าสิบสเปคไม่ล้นเลยนะครับจัดจบหล่อขับลุยด่านได้เลย โอเคจบจริงแล้ว แค่นี้นะครับสวัสดีครับ